ต่อให้ระยะทางไกลแค่ไหนนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไปไม่ได้ทำไม่ได้นะครับ ทริปเชียงใหม่ภูเก็ตเกือบ 4,000 กิโล 14 คืน 15 วัน ผมใช้เงินเท่าไหร่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ GHO-FLUCK MOTOTALK นะครับ ผม โกฟลุกจาก โกฟลุก Skywalker รายการนี้จะเป็นรายการที่ผมแชร์ประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับ เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เกี่ยวกับการออกทริปที่ผมมีประสบการณ์มานะครับ เพราะผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่ได้แบบเป็น biker ตัวจริงอยู่ในวงการมอเตอร์ไซค์อะไรมากมายนะครับ แค่คนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์แค่นั้น EP แรกๆ เราก็จะคุยกันถึงเรื่องที่มีคนถามกันมาใต้คอมเมนต์นะครับในทริปเชียงใหม่ภูเก็ต อย่าง EP ที่แล้วพูดถึงเรื่องส่วนสูงกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็มีหลายคนสนใจเรื่อง Triumph Street Scrambler ว่ามีความสูงเท่าไหร่ถึงจะขี่ได้นะครับ ลองไปดูที่ EP 1 นะครับ มาถึง EP นี้เราจะมาพูดกันอีกเรื่องนึงนะครับ ที่มีคนอยากให้ผมทำคืออยากให้สรุปว่าแต่ละวันเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ซึ่งปกติผมไม่ได้ทำนะครับแต่วันนี้จะมาบอกเล่าวิธีวางแผนว่าถ้าคุณจะขี่มอเตอร์ไซค์จากเชียงใหม่ไปภูเก็ตเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันจะใกล้เคียงกับความจริงนะครับ แล้วมันสามารถใช้ได้กับการออกทริปขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ทริปเชียงใหม่ภูเก็ต 3,000 กว่าเกือบ 4,000 กิโล 14 คืน 15 วัน ผมใช้เงินเท่าไหร่ เรื่องแรกที่ต้องคำนวณเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะไป 3 วัน 10 วัน หรือ 15 วัน ค่าใช้จ่ายแรกที่มีมูลค่าจะเกือบเท่ากันแน่ๆ ก็คือค่าน้ำมันครับ ค่าน้ำมันคำนวณอย่างไร ก็เข้า Google เลยนะครับ พิมพ์หาว่ารถคุณใช้อัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันประมาณเท่าไหร่ อย่างรถผมก็คืออัตราสิ้นเปลืองคำนวณแล้วเป็นราคาหน่วยต่อกิโลแล้ว อย่างเช่นถ้ารถคันนี้มีการใช้น้ำมัน 25 กิโลต่อ 1 ลิตร ก็เท่ากับว่าเอาราคาน้ำมันล่าสุดมาหาร เอาผมจะหารง่ายๆเลยนะครับ เอา 25 มาหาร ก็จะเท่ากับ 1 บาทใช่ไหมครับ ถ้าระยะทางเชียงใหม่ภูเก็ตไปกลับมัน 3,500 กิโลใช่ไหมครับ ก็จะใช้เงินประมาณ 3,500 บาท อันนี้เราเอาแค่ระยะทางเชียงใหม่ภูเก็ตนะครับ เรายังไม่นับระยะทางที่เราวิ่งในเมืองนะครับ ส่วนของผมเนี่ย Triumph Street Scrambler นะครับ ค่าน้ำมันโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่กิโลละ 1.5 บาทนะครับ นี่คือค่าน้ำมันโดยเฉลี่ยนะครับ เท่ากับว่าผมเดินทางไปทั้งหมด 3,972 กิโลนะครับ ก็เอา 172 กิโลนะครับ คูณกับ 1.5 เท่ากับว่าทริปนี้ผมใช้ค่าน้ำมันไป 5,958 บาทก็คือประมาณ 6,000 บาทนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่ามันแพงมากเลย อย่าลืมนะครับว่าผมวนขี่ในเมืองทุกจังหวัดที่ผมพักนะครับ คุณอาจจะไม่ต้องพักแบบเดียวกับผมก็ได้นะครับ อาจจะขี่จากเชียงใหม่มาภูเก็ตเลย มีคนทำได้นะ มีคนทำได้เยอะเลยครับ แล้วก็รถของคุณเนี่ย อาจจะมีอัตราสิ้นเปลืองมากกว่าหรือน้อยกว่าของผม แล้วแต่ซีซีนะครับ คราวนี้ผมได้ค่าน้ำมันของผมแล้วนะครับ ก็ 6,000 บาทนะครับ อย่างที่ 2 เราสามารถวางแผนและคำนวณได้นะครับ ก็คือโรงแรม สามารถดูค่าโรงแรมได้จาก Agoda เลยนะครับ แล้วก็ดูสามารถจองไว้ก่อนก็ได้ ถ้าใครเอาชัวร์นะครับ ส่วนผมนี่อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือสายชิลใช่ไหมครับ ก็คือเอาชิลว่าครับ อยากพัก วันนี้อยากพักที่นี่ก็พัก วันนี้ไม่อยากพักและอยากไปต่อก็ไป นี่คือสไตล์ผมนะครับ แต่หลายคนต้อง fix ก็คือดูจาก Agoda ได้เลยครับ การขับขี่ด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็วางแผนไว้เลยว่าจะดื่มที่โรงแรมหรือว่าดื่มที่ร้านอาหาร ถ้าดื่มที่โรงแรมก็เอาโรงแรมสวยๆเลย ใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรมเลย วิวสวยๆเลย แล้วก็ซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มมาดื่ม แต่ถ้าจะดื่มที่ร้านหรือกลางคืนอยากออกไปเที่ยวก็นอนโรงแรมธรรมดาครับ พวก Business Hotel ราคาเริ่มต้นที่ 350 บาท ถึง 600 กว่าบาท ราคานี้จะเยอะมากเลย แต่ถ้ามันหายากจริง ก็จะมีอีกเรทราคาหนึ่งก็คือเรทราคามาตรฐานอีก Business Hotel อีกแบบหนึ่งก็มีที่ 1,000 บาท 999 บาท 990 บาท 1,000 บาท 1,200 บาท อย่างผมเนี่ยจะมีโรงแรมราคา 500 บาทอยู่ประมาณ 4 คืนนะครับ แล้วโรงแรมหลัก 1,200 บาทก็อีก 2 คืน แล้วก็โรงแรมหลักหลายพันก็ 2 คืนนะครับ ก็อันนั้นคือความตั้งใจนะครับว่า อยากนอนติดทะเลนะครับ อย่างที่เขาหลักนะครับ อยากนอนติดทะเล อันนั้นคือความตั้งใจ เราก็สามารถคำนวณได้ก่อนเลย จะไปกี่คืนก็คำนวณได้ตามนั้นเลยนะครับ คราวนี้เราได้ค่าน้ำมันค่าโรงแรมแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ แต่ถ้ามีบ้านเพื่อนก็นอนบ้านเพื่อนนะครับ อย่างที่ภูเก็ต ผมก็นอนฟรีพี่วีเช่าโรงแรมให้ 2 คืนนะครับ หุ้นส่วนร้านมิวคลับ แล้วก็บ้านคุณเบนซ์อีก 2 คืนนะครับ ที่เป็นเพื่อนน้องหวาน ดูแลดีมากครับ เหมือนกับอยู่โรงแรม 5 ดาวเลย วิวก็สวย ฟรี อย่างเงี้ยครับ ถ้ามีบ้านเพื่อนเราก็จะ ลดค่าโรงแรมไปได้อีก มีค่าน้ำมัน มีที่พัก ข้อที่ 3 คือค่ากินนะครับ อาหารอย่างแรกเลยที่ไม่แนะนำเลยนะครับ ก็คือย่าน นักท่องเที่ยวนะครับย่านท่องเที่ยวที่ไหนมีฝรั่งชาวต่างชาติเยอะไม่แนะนำเลย มันไม่ใช่ทางเรานะครับ มันก็จะแพงอาหารจะแพงมาก แล้วก็ไม่อร่อย แต่ก็อาจจะมีบางร้านที่อร่อยนะครับ แต่ก็แพง มื้อเช้ากับมื้อกลางวันระหว่างเดินทางนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะทานอาหารตามสั่ง ข้าวราดแกงในปั๊มก๋วยเตี๋ยว ร้านข้างทาง ส้มตำไก่ย่างง่ายๆเลย กับข้าวก็ราคาทั่วประเทศไทยครับ กับข้าวเดียวกันร้านแบบนี้ก็คืออาหารตามสั่งก็ 40-50 บาท รวมน้ำก็ 60 บาท 70 บาท ข้าวราดแกงก็ 30-40 บาท แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวส้มตำก็แน่นอนส้มตำ 40-50 บาท ไก่ย่างชิ้น 30 บาท ตัว 90 บาท ตัวละ 120 บาท ครึ่งตัว 90 บาท อะไรอย่างเงี้ย มันคำนวณได้เลยว่ามื้อหนึ่งก็ประมาณ100กว่าบาทต่อคนนะครับ บาทราคาเดียวกันนะครับทั่วประเทศไทยยกเว้นหาดป่าตองก๋วยเตี๋ยว 180 บาท ที่แรกที่ผมจะไปหาอาหารทานก็คือว่าตลาดครับ ตลาดสดนี่แหละครับ ถามคนแถวนั้นเลยว่าแถวนี้มีตลาดสดที่ไหนบ้าง ข้อดีของตลาดสดก็คือเราจะได้คิดทานอาหารพื้นบ้านแบบเดียวกับร้านอาหารแพงๆ ร้านอาหารพื้นบ้านแพงๆนะครับ แต่ราคานี่ห่างกันมากเลย อย่างแกงแบบเดียวกันเนี้ยถ้าในตลาด 40 บาท 45 บาท แต่ถ้าในร้านอาหารพื้นบ้านก็ 60 70 80 บาทถึง 160 บาทนะครับ อย่างร้านที่มีชื่อมากๆ อย่างร้านอาหารพื้นเมืองเชียงใหม่นะครับ ถ้าไปในตลาดก็ 20 บาทนะครับ แต่ถ้าอยู่ในร้านนั้นปุ๊บก็เป็น 80 120 บาท 60 บาทนะครับ แต่รสชาติอาหารก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ มีแค่บางอย่างที่ถ้าทำใหม่ๆมันจะอร่อยกว่า ดังนั้นผมถึงเลือกตลาดสดเป็นที่แรกก็สตรีทฟู้ดนะครับ รถเข็นข้างทาง ดังนั้นค่าอาหารผมจะไม่แพงเลย นอกจากว่าจะมีบางมื้อที่อยากทาน special อยากทานซีฟู้ดอย่างเงี้ย ซีฟู้ดนี่จะมองหาที่แรกก็คือหมู่บ้านชาวประมงนะครับ ถ้าลงใต้นี่มันก็จะมีหมู่บ้านชาวประมงแน่นอน ผมก็จะ search หาก่อนเลยตลาดปลาหมู่บ้านชาวประมง แล้วก็ไปหาทานที่นั่นนะครับ มันมีคนทำให้เราอยู่แล้วล่ะครับ อย่างหัวหินจะมีหมู่บ้านชาวประมงที่ไปทางเขาตะเกียบนะครับ ขึ้นไปอีกนิดนึง สมมุติว่าเราทานที่หาดครัวตึ๊ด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 กับข้าว 3-4 อย่าง 2,700 บาทนะครับ กับคลับซอยตึ๊ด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 ก็ 1,700 1,800 บาทนะครับ กับข้าว 2-3 อย่าง แต่พอผมขึ้นไปทานที่หมู่บ้านชาวประมงนะครับ มันไม่ใช่ตลาดสดนะครับ บางที่นะครับ อย่างที่นี่เป็นร้านอาหารนะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านชาวประมงเป็นร้านใหญ่เลย กับข้าวเต็มโต๊ะเลยครับ 5-6 อย่าง เช็คบิลมา 1,000 บาท ไม่ถึง 1,000 บาทอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นถ้าไปหัวหินผมก็จะขึ้นไปตรงนั้น ถ้าไประยองก็จะอยู่ครัวลุงละก่อนจะถึงแหลมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดซีฟู้ดนะครับผมก็จะไปทานที่นั่นนะครับบอกเป็นประจำ ราคาก็คือคนละโลกเลยนะครับ แต่อาหารที่ได้แบบมันเจ๋ง แล้วก็อย่างปลายาหอยใหญ่อะไรเงี้ยครับ ก็ไม่แพงไหมไม่ใช่ของแพงนะครับ อันนี้เราก็ search ก่อนได้นะครับ ร้านอาหารแนะนำแล้วก็อีกค่าหนึ่งนะครับที่สำคัญค่าเครื่องดื่มครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าจะดื่มที่โรงแรมก็เอาโรงแรมเน้นจ่ายโรงแรมแพงแล้วซื้อเครื่องดื่มไปทาน ก็ได้เครื่องดื่มที่ถูกนะครับ ซื้อโลตัสเซเว่นประเทศไทยมีหมด แต่ถ้าอยากดื่มที่ร้านก็โรงแรมไม่ต้องแพง แต่ใกล้ย่านร้านที่เราจะดื่มนะครับ ราคาค่าเครื่องดื่มก็ rate ผับบาร์ rate ร้านอาหารเท่ากันทั่วประเทศไทยเหมือนกันครับ อย่างเราดื่มที่นั่งเล่นเบียร์ขวดละ100เบียร์ที่อื่นก็ขวดละ100อะครับ ถ้าเราเข้าผับตืดตืดตืดเบียร์ของก็จะแพงหน่อยมิกเซอร์ก็ 40-50 บาท ก็ราคาก็เท่ากับเราเที่ยว RCA นะครับ คราวนี้เราก็รู้ว่าค่าเครื่องดื่มเราจะประมาณเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ร้านไหน คราวนี้มากลับมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดต่อวันนะครับ ค่าน้ำมันอันนี้เตรียมไว้เลยโดยประมาณบวกกับค่าน้ำมันที่เราจะใช้ในจังหวัดอีกประมาณ 20-30 กิโลนะครับต่อวัน แต่ถ้าเราจะไปตามสถานที่ท่องเที่ยวที่ไกลออกไปนอกเมือง อย่างที่กระบี่ผมไปสระมรกต 60 กิโลไป 60 กลับ 60 ก็คำนวณค่าน้ำมันไว้เลย 120 กิโล หรือไม่ได้วนนะครับ อย่างถ้าไปปีล็อกกาญจนบุรีเราแค่อยู่แค่ในหมู่บ้านปีล็อกใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องคำนวณเพราะเราก็ใช้แค่นั้น ค่าน้ำมัน ค่าที่พักคืนละ 500 600 1,000 บาท สมมติว่าคืนนี้ผมพักที่ 500 บาท ค่าอาหารมื้อเช้า 100 บาท กลางวัน 100 บาท มื้อเย็นก็อาจจะแค่ 100 บาท หรือทั้ง 3 มื้อก็อาจจะแค่ 200 บาท แล้วแต่วันนะครับ ถ้าไม่มีมื้อพิเศษ special ก็อาจจะแค่ 200 บาท ต่อไปก็คือค่าเครื่องดื่ม ผมคนเดียวเนี่ยก็ดื่มเบียร์ปกตินะครับ เอาแบบปกตินะครับ เราจะลืมภาพที่ภูเก็ตไป ปกติก็จะดื่มได้ประมาณ 3 ขวดนะครับ 3 ขวดก็ 300 บาท กับแกล้มอีก 2-3 อย่างก็ตีไป 500 บาท สรุปว่า 1 วันผมจะใช้เงินอยู่ประมาณ 1,200 บาท ถึง 1,300 บาท ประมาณนี้ 15 วัน 10 วัน 4 วันนอนฟรี 10 วันผมก็จะใช้ประมาณ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาท ค่าน้ำมันอีก 6,000 บาท ก็ 18,000 บาท แต่เฉลี่ยแล้วผมใช้ไปทริปมันจะมีค่ากาแฟมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็คำนวณเข้าไปสำหรับคนที่ต้องดื่มทุกวัน ระหว่างเดินทางถ้าคุณชอบกาแฟสดก็กาแฟปั๊มครับ แน่นอนเลย รสชาติโอเคแหละ กาแฟพันธุ์ไทยกับกาแฟเมซอน ผมจะฝากชีวิตไว้กับ 2 ยี่ห้อนี้ตลอดเลย แต่ถ้าคุณดื่มกาแฟอะไรก็ได้ เป็นคนไม่ซีเรียสไม่มายชีวิตผมเนี่ยจะชื่นชอบอยู่แค่มอเตอร์ไซค์กับกาแฟนะครับ ก็เลยจะเน้นหนักไป 2 เรื่องนี้นิดนึง แต่ถ้าคุณเป็นคนง่ายๆ ยังไงก็ได้นะครับ ดื่มกาแฟอะไรก็ได้ ก็กาแฟเนส 10 บาท 15 บาท แค่นั้นเองครับ หรือใครไม่ดื่มกาแฟก็ทุ่นลงไป ส่วนที่ทริปเนี่ยที่ผมใช้เงินไป 25,000 นะครับ เพราะว่ามันมีโรงแรมที่ผม special โรงแรมใช่ไหมครับ ที่เขาหลักนะครับ ที่ติดทะเล ที่กรุงเทพนะครับ โรงแรมออนิก แล้วก็ที่ระนองนะครับ บ้านชิโนก็แพงหน่อย เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมตัวไปนะครับ จริงๆที่พักถูกเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมแบบไม่อยากคิดมากแล้ว แล้วก็มันหนาว ถ้าคุณเป็นคนที่เตรียมตัวไปก่อน ก็จะหา 500-600 ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ที่หัวหิน เพราะว่าเป็นช่วงหัวหินกับสุราษฎร์ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เป็นวันหยุดยาวพอดีนะครับ วันแม่ และมีประชุมด้วย โรงแรม Business Hotel มันก็เลยปิด เพราะผมไม่จองเองนะครับ มันเป็นความผิดผมเอง ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะเสียแค่ประมาณ 18,000 บาทนะครับทริปนี้ แต่ถ้าคุณ สมมุติคุณไปแค่ 7 วัน 6 คืน 6 5 30 ก็แค่ 3,000 บาท ถ้าคุณขี่รถที่ CC มันต่ำลงหน่อย น้ำมันมันถูกกว่า search Google ได้เลยนะครับ เรื่องน้ำมันมันถูกกว่า อัตราสิ้นเปลืองมันถูกกว่า อาจจะ 4,000 บาท เมื่อกี้ 4,000 3,000 4,000 3,000 เป็น 7,000 นะครับ ค่าอาหารต่อวัน วันละรวมเครื่องดื่มด้วย บางคนอาจจะแค่ 500 บาท หรือบางคนอาจจะถูกกว่านั้น หรือบางคนไม่ดื่มนะครับ ก็ไม่มีค่าเครื่องดื่มด้วย ก็วันผมตีให้วันละ 500 อ่ะ 7 5 35 3,500 1,500 บาท 1,500 บาท ใช่ไหมครับ ก็มีค่าอาจจะมีค่านั่นโน่นนี่ซื้อของฝากกินขนมนั่นนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่เกิน 12,000 บาทอย่างเงี้ยครับ มันก็ไปได้แล้วนะครับ หรือ CC ลดต่ำลงไปอีก สามารถวางแผนก่อนหาที่พักได้ถูกลงไปอีก วันพักน้อยลงไปอีก 3,000 บาท 4,000 บาท ก็อาจจะไปได้นะครับ ดังนั้นต่อให้ระยะทางไกลแค่ไหนนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไปไม่ได้ ทำไม่ได้นะครับ ผมบอกวิธีคำนวณให้แล้ว ลองคำนวณดูก่อน วางแผนดูก่อนว่ามันเป็นไปได้ไหม ส่วนใหญ่มันเป็นไปได้นะครับ
ขอบคุณเสื้อสวยๆจาก Triumph เชียงใหม่ด้วยนะครับ เป็นศูนย์บริการที่ช่างเก่งมากๆนะครับ อันดับต้นๆของประเทศไทยเลย เดี๋ยว EP หน้าผมจะมารีวิว Triumph หลังจากขี่มาแล้ว 25,000 กิโลนะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้วก็จะตอบคำถามเรื่องท่อเรื่องการใช้งานนะครับ เรื่องการออกทริปครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะได้พูดถึงว่าศูนย์เนี่ยมีการดูแลรถผมอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะครับ แต่เขาบริการดีมากจนผมประทับใจมากเลยครับ ก็เลยอยากบอกเล่าให้ฟังแค่นั้นครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ อยากทราบอยากถามเรื่องอะไรก็ถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปตอบให้อีก แล้วก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ